พี่อยากรู้ว่าถ้าพี่จะเริ่มทำธุรกิจเลกาซี่เนี่ย พี่หวานเนี่ยควรรู้แล้วก็ควรเริ่มต้นยังไงค่ะน้องคิม
ครับ โอเคเลยนะครับ ก็ อันนี้เดี๋ยวผมอาจจะขอเขียนด้วยดีกว่านะครับ จะได้เป็นประโยชน์ต่อพี่ๆนะครับ ก็เป็นคำตอบที่ เป็นคำถามที่ผมคิดว่ามีประโยชน์กับทุกคนนะครับ ก็ ในการเริ่มต้นนะครับ เป็นคำถามที่ผมเชื่อว่าหลายคนก็ถามเป็นปกติเลยนะครับ ในการเริ่มต้นธุรกิจนี้นะครับ ก็ถ้าเข้าประเด็นเลยก็คือ วิธีที่เริ่มต้นที่ง่ายที่สุดก็คือให้เราเริ่มต้นที่ 5F ครับ คือระบบ S55 ของเรานะครับ มันจะมี 5 ตัวแรกเนี่ยก็คือ Five Star ก็คือ 5F เนี่ยแหละ แล้ว 5 ตัวที่ 2สำหรับผู้นำเขาเรียกว่า Five Core ทีนี้ 5F มีอะไรบ้างนะครับ ก็มีข้อแรกก็คือ Fit ก็คือเป็นผลลัพธ์ของสินค้า เราต้องหาความประทับใจ หาผลลัพธ์ของสินค้าให้ได้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะช่วยทำให้เราทำง่ายนะครับ ในทุกๆคนก็จะรู้ใช่ไหมครับว่าในธุรกิจอะครับ เราต้องมั่นใจในตัวสินค้าของเรา เพราะว่าถ้าสินค้าเรามั่นใจ ผมคิดว่าเราทำธุรกิจง่ายขึ้นเยอะเลย นะฮะ จะมั่นใจก็อาจจะมั่นใจได้จาก2อย่างนะครับ อย่างแรกก็คือ ผลลัพธ์ตัวเอง การลองใช้ของตัวเองจริงไหมฮะ การลองใช้ของเราใช้เอง กับคนรอบตัวใช้ แล้วมันเห็นผลอะไรบางอย่าง นะครับ กับอย่างที่2ก็คือข้อมูลครับ ผมคิดว่าเราต้องมีข้อมูล เพราะบางตัวเราอาจจะไม่ได้ใช้ แต่บางทีถ้าเรามีข้อมูลเราก็แนะนำได้ ถูกไหมฮะ ก็อันนี้คือ step แรกก่อนเลยนะครับ จริงๆ เห็นพี่ๆ เดี๋ยวผมขอดูอ่ะ พี่นิดใช่ไหมฮะ นะครับ แบบพี่นิดบอกว่าเฮ้ยเราสุขภาพ ไม่รู้ดีไม่ดีนะครับ แต่ว่าบางที ผมอยากให้มองว่าการดูแลสุขภาพของธุรกิจนี้ครับ ไม่ใช่รายจ่าย แต่มันเป็นการลงทุนทางธุรกิจที่ถ้าเราสุขภาพดีขึ้นรายรับเรามากขึ้น พี่ๆว่าดีไหมฮะ นะครับ ของพี่พรด้วยใช่ไหมครับ ที่บอกว่า
ดีค่ะ ดีค่ะ
อันนี้เนี่ยคือส่วนสำคัญ เพราะว่าถ้าเราไปหาหมอเพื่อรักษาสุขภาพ เราก็จ่ายเงินให้หมอนะฮะ มีแต่รายจ่าย
ใช่
หรือ
ใช่ค่ะ
ไปร้านขายยาไปร้านต่างๆ จะแบบดูแลตัวเองยังไงก็มีแต่รายจ่ายครับ แต่ในธุรกิจนี้
ถูก
มันเป็นรายรับกลับมานะครับ ขอให้เราเริ่มต้นจากฟิตครับ แต่ไม่จำเป็นต้องรอฟิตเห็นผลก่อนแล้วค่อยทำนะ มันเริ่มต้นคู่กันก็คือ F ที่2 ก็คือฟังก์ชันครับ ฟังก์ชันก็คือการเรียนรู้ครับ เราในธุรกิจนี้โดยพื้นฐานนะครับ สิ่งที่อยากให้เริ่มก็คือการเรียนรู้เนี่ยแหละ ผมอยากจะบอกว่าบางคนจะบอกว่าเฮ้ยมันไม่เห็นได้ตังค์เลย แต่ผมอยากจะบอกว่ามันสำคัญต่อระยะยาวมากเลยครับ มันเหมือนไม่รู้พี่ๆเล่นหุ้นไหม ถ้าเกิดสมมุติเราเล่นหุ้น เวลาเราจะซื้อหุ้นเราอยากซื้อหุ้นปั่นหรือหุ้นพื้นฐานดีครับ มีใครชอบเสี่ยง <laughs> นะฮะ ก็ถ้าเราเลือกได้เราก็อยากได้หุ้นพื้นฐานดีใช่ไหมที่อนาคตมันก็เติบโตขึ้นไปเรื่อยๆถูกไหมฮะ ถ้าในธุรกิจนี้เราก็เปรียบเหมือนหุ้นตัวหนึ่ง เหมือนหุ้นเราเป็นหุ้นส่วนนั่นแหละนะฮะ สิ่งสำคัญก็คือความรู้เรามีหรือเปล่า ถ้าเราความรู้ไม่มีใช่ไหมครับ บางทีมันอาจจะเป็นหุ้นปั่นก็ได้ บางทีเราไปชวนคน บางทีชวนคนด้วยเครดิตนะครับ ก็ชวนได้ถูกไหมฮะ แต่ชวนด้วยเครดิตจะชวนได้แค่กลุ่มหนึ่ง ลองคิดภาพตามนะ เราจะชวนคนที่เขาเชื่อเราและแบบสนิทกันอะพอชวนได้ แต่ถ้าจะไปชวนคนที่แบบไม่ได้สนิทกันมาก บางคนเขาอาจจะเชื่อเราบ้างไม่เชื่อเราบ้าง ผมว่าสิ่งสำคัญก็คือความรู้แล้วก็ความมั่นใจในธุรกิจนี่แหละครับ เพราะว่าถ้าเรามีความรู้มันจะทำให้ไปชวนคนกี่คนก็ชวนได้ เพราะเรามีความรู้มีทักษะ แต่ถ้าเราไม่มีความรู้เราก็จะฉาบฉวย มันก็คือแบบชวนได้แค่เดือนแรก2เดือนแรก แต่หลังจากนั้นจะไปต่อไม่ค่อยได้ นะครับ ก็เลยอยากให้เห็นความสำคัญของการเรียนรู้ นะครับ ผมเชื่อว่าพี่ๆน่าจะเข้าใจจุดนี้อยู่แล้วใช่ไหมฮะ ผมจะมาร์กเวลาไว้เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ เหมือนผมมองว่าธุรกิจเนี่ย มันไม่ได้สำคัญน้อยกว่างานอย่างอื่น นะครับ มันไม่ได้สำคัญน้อยกว่าแบบผมแบบดูละครหลังข่าวนะฮะ แต่ผมว่ามันสำคัญที่มันเปลี่ยนวิถีชีวิตได้จริงนะครับ ผมก็เลยมองเห็นตรงนั้นผมเลยเลือกจัดเวลา ก็จะเลือกจัดเวลาตารางเวลาของตัวเองอะครับ ตามวันที่ upline บอกเลย อย่างเช่นวันพฤหัสผมแบบอ่ะจัดเลยวันเสาร์ผมจัด คือไม่เถียงไม่ถามทำตามอย่างเดียว ถ้าเกิดสมมุติว่าในช่วงแรกอะครับ คือมันสำคัญมากจริงๆโดยเฉลี่ยนะครับ 3-6 เดือนแรกสำคัญมากกับเรื่องของฟิตกับฟังก์ชันเลยครับ เพราะถ้าเกิดพี่มีฟิตกับฟังก์ชันนะครับ มันจะส่งผลให้มาข้อ 3 ได้ครับ ก็คือ flow ครับ flow ก็คือเราจะขาย 4 เซตหรือ 4 คนได้ครับ เราจะขายสินค้าได้ถ้าพูดง่ายๆนะ จริงๆมันก็คือการขายนั่นแหละนะครับ และพอเราขายได้เราจะ follow ได้ครับ คือเราจะต้องติดตามด้วย พี่ๆเคยได้ยินน้องๆเคยได้ยินประโยคนี้ไหมครับ 1 คนคือ 1 เครือข่าย เคยได้ยินประโยคนี้กันไหมฮะ
เคยค่ะ
อย่างผมเนี่ย ผมพยายามคิดเรื่องนี้แบบมากๆเลย เพราะว่าในเครือข่ายหลายคนจะคิดว่าต้องชวนคนเยอะมากถึงจะสำเร็จ มีใครคิดแบบนี้ไหมครับ
คิดค่ะ
สำหรับ
เคย
สำหรับผมนะ จริงๆแล้วสำหรับผมคือผมจะชวนเป็นล็อตๆก็คือไม่ได้ไปแบบชวนเป็นร้อยคนทีเดียวในเดือนเดียว แต่จะชวนประมาณ 5-10 คนทีละรอบทีละรอบ แล้วสมมุติเขาสนใจสินค้าเราก็ทำ part ข้อ3ถูกไหมฮะ ก็คือเราก็ flow ถูกไหมเราก็ขายถูกไหมฮะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเขาสนใจสินค้าเราก็ขายสินค้า แต่ผมจะติดตามดูแลให้เขาเห็นผล แค่มีลูกค้าคนเดียวผมก็ดูแลเหมือนผมไม่ได้มองเขาเป็นพระเจ้านะ แต่ผมมองว่า1คนเท่ากับ1เครือข่าย คือเบื้องหลังของคน1คนน่ะ อาจจะมีเครือข่ายเป็นร้อยเป็นพันคนเลยนะครับ ถ้าพี่เจอสัก1คนที่เขาตั้งใจหรือว่าเขาสนใจแล้วเราทำให้เขามั่นใจเชื่อได้ว่าเอ้ยธุรกิจนี้มัน work เหมือนที่เราเชื่อ อันนี้แหละคือสิ่งสำคัญ คือผมไม่ได้สนใจว่าใครจะซื้อของเยอะซื้อของน้อยด้วยนะ ผมสนใจที่ว่าใครเนี่ยเราไปแนะนำเขาต้องโชคดีที่เจอเรา เหมือนสโลแกนในกลุ่มเรานะครับ จะพูดกันว่าใครเจอเราคนนั้นโชคดี ต่อให้เป็นแค่ลูกค้า ก็ต้องโชคดีที่เจอเรา อย่าใครเจอเราคนนั้นโชคร้าย <laughs> นะครับ ถ้าเกิดเราไม่มีความรู้อาจจะโชคร้ายก็ได้นะครับ ก็อันนี้ก็คือ step ที่ถ้าเจอลูกค้า แต่ว่าผมไม่ได้แค่จะชวนลูกค้าอย่างเดียวนะครับ การ fit function ผมอ่ะ ผมจะทำข้อ5ด้วยก็คือไฟล์ก็คือค้นหานักธุรกิจด้วย ค้นหาอย่างน้อยนะ2สายบวกบวก คือในแผนธุรกิจเนี้ยมันง่ายกว่าเดิมก็คือมันเริ่มที่2สายงานจบแล้ว แต่สำหรับผมคือผมจะคิดว่าผมจะเรียกว่านะครับ ชวนเป็นล็อตๆประมาณ 3-6 สาย แล้วพัฒนา 3-6 สายเนี่ยให้เขาเป็นกลุ่ม นึกออกไหมฮะ 3-6 คนนะครับ สมมุติว่าเราชวนเพื่อนนะครับ เนี่ยสมมุติเราชวนนะครับมา 3-6 คน ชวนมาชวนมาชวนมาฮะ ผมจะพยายามพัฒนาเนี่ยให้มันกลายเป็นกลุ่มขึ้นมาครับ อันนี้คือหลักสำคัญ แล้วพอกลุ่มสามารถดูแลตัวเองได้ เหตุผลหนึ่งที่ทำไมเราต้องเรียนรู้นะครับ เพราะว่าเราต้องรีบสอนงานให้คนเหล่านี้เขาดูแลตัวเองได้ คือเรามองรายได้หลักแสนใช่ไหมฮะ เมื่อกี้เห็นพี่ๆแต่ละคนคือมองรายได้ 50,000 ถึง 100,000 บาท เราไม่มีทางขายได้คนเดียวแบบยอดขายเป็นหลายๆแสนทุกเดือนถูกไหมฮะ ถ้าทำได้ ก็ดีนะฮะ แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันอาจจะแบบเรียกว่านะครับ บางคนอาจจะทำไม่ได้ไง แต่ผมอ่ะก็คือผมไม่ได้มียอดขายเยอะ ผมมีเดือนละประมาณ 10,000 PV 10,000 ถึง 20,000 PV นะฮะ เกิดจากการสะสมเนี่ยแหละนะครับ แต่ทีเนี้ยผมจะดูแลคนกลุ่มนี้ครับ ให้เขาสามารถดูแลตัวเองได้ แล้วผมค่อยๆไปสปอนเซอร์ล็อตใหม่ครับ ผมอาจจะไปสปอนเซอร์ล็อตใหม่เข้ามา ไปเปิดสายงานใหม่เข้ามา ตอนนี้ผมมีสายงานทั้งหมด 14 สาย นะครับ ที่ขายที่แบบเรียกว่าทำธุรกิจมีประมาณ 14 สายงาน นะฮะ ก็อาจจะมีเข็มเล็กเข็มใหญ่ ปะปนกันไปนะครับ อันนี้คือ ระบบที่เราเริ่มต้นในการทำธุรกิจ พอเห็นภาพไหมฮะ ถ้าถามผมว่าเริ่มต้นยังไง เราเริ่มต้นตามนี้ นะฮะ ทีนี้ความรู้อะไรที่เราต้องมีบ้าง นะครับ ถ้าสมมุติผมมองเรื่องความรู้นะ ผมว่าเราต้องมีอะไรบ้าง อย่างแรกผมว่าต้องรู้สินค้าครับ จริงไหมครับ
จริงค่ะ
จริงค่ะ
เพราะถ้า
จริงๆครับ
เขาถามอะไรเราตอบไม่ได้ก็ลำบาก <laughs> เราก็เขาเห็นเราไม่มั่นใจก็ขายยากแล้ว ถ้าพูดตามตรงนะฮะ เราต้องตอบได้นะฮะ อย่างที่สองก็คือแผนธุรกิจครับ เพราะเราจะชวนคนมาทำธุรกิจได้ เราก็ต้องเข้าใจแผนนะครับ เราลองเช็คตัวเองก่อนก็ได้นะครับ แล้วการที่เราบอกโค้ชว่าเรายังไม่เข้าใจจุดนี้ ผมไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องที่น่าเกลียดหรือว่าน่ากลัวนะครับ แต่การที่เราบอกว่าเราไม่รู้จุดเนี้ย ผมว่าทำให้เราทำงานเร็ว เพราะว่าเราจะได้แบบถูกจุดเลยว่าจุดเนี้ยเฮ้ย ถ้าเราอุดจุดนี้ได้ปั๊บ เราก็ไปต่อได้เลยนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือข้อโต้แย้งครับ คำถามที่เราจะเจอ เราก็ต้องตอบให้ได้นะครับ และเรื่องสุดท้ายก็คือ 4Y 4Y ก็คือการสปอนเซอร์ครับ ก็คือการเปิดใจ อันนี้แหละคือเป็นพื้นฐานที่ต้องรู้นะครับ ส่วนเรื่องออนไลน์นะครับ ผมว่าเป็นวิชาเลือก ที่ถ้าเรารู้ไว้ในยุค ผมว่ามันเป็น future skill นะครับ ออนไลน์ก็ ผมว่าจำเป็นในอนาคต เราก็ค่อยๆเรียนรู้กันไป ไม่จำเป็นต้องคิดว่า เฮ้ย เราไม่เก่งจะทำธุรกิจนี้ได้ไหม จริงๆแล้วธุรกิจนี้ยืดหยุ่นเรื่องวิธีการนะครับ พี่จะทำวิธีการแบบไหนก็ได้นะครับ อันนี้แบบไม่ได้ซีเรียสนะครับ ขอแค่จรรยาบรรณถูกต้องนะครับ ขอแค่แบบเรียกว่าไม่ไปทำร้ายใคร อันนี้เราโอเคหมดเลยนะฮะ แต่ว่าในเรื่องออนไลน์มันก็เราก็จะมี support เรื่องพวกนี้ เพราะเราเชื่อว่า ในอนาคตเรื่องนี้ก็จำเป็นนะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าพี่ๆผู้ใหญ่ ก็แม่ผมยังเล่นไลน์เลย <laughs> คือแม่ผมเนี่ยแบบบอก low technology ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น อ้าว ก็วันนี้ก็มาเล่นไลน์แล้วนะครับ วันนี้ก็มี iPad แล้ว <laughs> นะฮะ ก็คล้ายๆกับว่าโลกมันเปลี่ยนไป นะครับ ก็ตรงนี้เป็นความรู้พื้นฐานนะฮะ ครับผม